สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่ริมถนนจอมทอง ตรงข้ามกับจอมทองซอยหนึ่งนะครับ ฝั่งรถมุ่งหน้าแยกดาวคะนอง คลิปนี้ผมจะมาเดินเที่ยวงานเทศกาลอาหารอร่อยลิ้น ริมถนนจอมทองข้างซอยหนึ่ง งานก็จัดตั้งแต่วันที่ 26 กันยายน ก็จะมีไปถึงวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จัดกันเต็มๆนะครับ สิบสอง วัน สิบสอง คืน ข้างซอยหนึ่งถนนจอมทอง เขตจอมทอง กรุงเทพมหานคร ภายในงานท่านก็จะได้พบกับอาหารอร่อย สตรีทฟู้ดเจ้าดัง เดินช็อปสินค้าราคาโรงงาน สินค้าโอทอป งานก็เริ่มจัดตั้งแต่ช่วงเวลา สิบหกนาฬิกานะครับ จนไปถึง ยี่สิบสามนาฬิกา สำหรับการเดินทาง แนะนำรถโดยสารประจำทางนะครับ สาย หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สาม สามหนึ่ง หนึ่งหกเจ็ด แล้วก็สาย หนึ่งสองศูนย์
เราจะมาหลอกนะอ่าไม่ได้มาหลอกลวงแน่นอน
เข้ามาดูภายในงานกันเลยนะครับบรรยากาศทางเข้าก็กว้างขวางนะ
จริงใจไม่ ร้านเลยนะคะ
มีร้านค้าอยู่ทั้งสองฝั่งนะครับ ด้านในก็ยังมีร้านค้าเครื่องเล่นสวนสนุกอีกมากมาย
ปักหมุดเช็คอินได้นะเชิญได้เลยไม่ต้องอายนะคุณพี่เนาะพวกเราเป็นพิธีกรประจำงานเป็นตัวแทนประจำทีมงานนะคะกับทีมงานออร์แกไนซ์น้องมาแจกนะเพราะฉะนั้นคุณพี่ไม่ต้องกลัวโดนหลอก
ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่อยู่ด้านหน้าทางเข้าเลยนะครับ ถนนจอมทอง
โพสก็ได้หรือลง story ก็ได้นะจ๊ะอ่าแล้วก็เดี๋ยวพี่ปักหมุดเช็คอินตำแหน่งให้หน่อยนะคะตำแหน่งจะอ่าเป็นถนนจอมทองดาวคะนองนะจ๊ะนะจ๊ะ
อันนี้ก็เป็นยำนะครับ
อ่าถนน
ผมเดินเข้ามาตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกากว่าๆนะไม่แน่ใจนะครับน่าจะเป็น
ได้ลง story ได้
สิบแปดนาฬิกา
คุณพี่โพสได้เลย
สิบห้านาที
ไม่กินก็โพสได้เลยนี่แค่นี้ได้แล้วยี่สิบบาท
คนก็กำลังเริ่มเข้านะครับ ส่วนมากก็จะไปเยอะมากๆก็ช่วงประมาณ สิบเก้านาฬิกาขึ้นไปนะครับ
ก็ได้ใหม่เนาะ
อันนี้ก็มีร้านค้านะครับ ขายน้ำพริกน้ำยามากมายเลยนะ มีน้ำยาปู เขียวหวานไก่
เข้าเลยเนาะอ่าเลยคุณพี่รีบเลย
แล้วก็เป็นแบบธรรมดานะครับ
มีจำนวนจำกัด
อันนี้เขียวหวานไก่ก็น่าทานเลยนะ
หมดแล้วหมด
ด้านหน้าก็มี
รีบเลยนะ
ผักนะครับ
คะที่
วางอยู่เรียงรายเลย
เป็นส่วนลดกันนะคะ
ถัดไปอีกก็เป็นผัดไทย
มาสอบถามก่อนได้เลยนะคะไม่ได้ยุ่งยากเนาะถ่ายรูปแล้วก็เช็คอินแค่นั้นเองนะคะ
ตรงนี้ก็นั่งทานได้นะครับ มีโต๊ะนั่งเข้าไปรับประทานได้อยู่ด้านหน้าทางเข้าเลย มีก๋วยเตี๋ยว มีผัดไทย มีขนมจีน มีกระเพาะปลาด้วยนะครับ
ถ่ายรูปกันก่อนเลย
อันนี้เป็นสลายบัวองุ่นนะ อันนี้ก็มีปลาแซลมอน มีสลาย
นี่หกสิบสองกล่อง
ขายกล่องละหกสิบบาทนะครับ สองกล่องหนึ่งร้อยบาท อันนี้ชิ้นละสิบบาทนะ เป็นซูชินะครับ
สนใจไหมจ๊ะพี่จ๋าเช็คอินแค่คูปองยี่สิบบาท
เลยมาหน่อยตรงนี้ก็เป็นทาร์ตไข่ ขายไม่แพงนะครับ ทาร์ตไข่ห้าบาท ถัดมาหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นไดฟูกุ
เราแจกตังเลยนะ
มีมะพร้าวด้วยนะ มีหลายรสชาตินะครับ อันนี้ก็เป็นข้าวหมกไก่ ไก่ทอด ทางเดินกว้างขวางนะครับ เดินสะดวกสบายนะ เนี่ยทางเดินแบบนี้ดีนะครับ เดินได้สะดวกนะ ไม่ต้องเบียดกันนะ เวลาคนแน่นๆก็ไม่ค่อยมีปัญหามากนะครับ
ถ่ายรูปมาก่อนเดี๋ยวน้องชวนนะจ๊ะ ถ่ายรูปเลยถ่ายรูปได้เลยเดี๋ยวทำให้ ถ่ายรูปแล้วก็เช็คอินคุณพี่เช็คอินลง story ก็ได้ลงโพสต์ก็ได้ เช็คอินที่ถนนจอมทอง
พื้นก็ปูไว้นะครับ เพราะว่าเวลาหน้าฝนตกลงมาเนี่ยมันจะพื้นมันจะแฉะนะ เขาก็เลยปูผ้าใบไว้ก็เดินสบายนะครับ ร้านนี้เขาขายหลายอย่างนะ มีขายกุ้งนะครับ ขายยำวุ้นเส้นนะ แล้วก็ขายพวกกับข้าวด้วยนะครับ กับข้าวนี่ก็คือ ราดข้าวเลยนะ มี ผัดกะเพรานะครับ มีหมูหวาน มีผัดพริกแกง
มีเรียบร้อย
ก็ขายถูกนะ
ได้แล้วยี่สิบ
กล่องละยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ
ใช้ใช้เงินสดได้ทุกร้านเลยนะพี่จ๋า
อย่างเช่น กะเพรามีไข่ดาวด้วยนะ ก็ขายแค่ยี่สิบบาท แล้วก็มีขาหมูนะครับ ยี่สิบห้าบาท
นะเรียบร้อยได้แล้วยี่สิบบาทขอบคุณ
ทานมาหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกไก่ต้มนะ
อย่าลืมมาเช็คอิน
แล้วก็บะหมี่แห้ง
ใครที่อยู่บริเวณใกล้เคียงมาเที่ยวทุกวันก็อย่าลืมมาเช็คอินกันทุกวันนะจ๊ะ
ไก่
อ่าเชิญเลยคุณพี่ขา
เกี๊ยวแห้ง หมี่แห้ง
เพิ่งเดินทางมาถึงงงว่าเขาแจกอะไรคุณพี่เราแจกคูปองนะเราแจกคูปองเงินสดยี่สิบบาทนะคะเพียงแค่เช็คอินเนาะ
ปลานึ่งนะครับ ตัวใหญ่มากเลยนะ
ลงเป็นโพสต์ก็ได้หรือลง story ก็ได้นะคะใครสะดวกช่องทางไหนลงช่องทางนั้นได้เลยนะคะ
อันนี้ก็เป็นกุ้งนะครับกล่องละแปดสิบบาท กุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะ
ใครมี Facebook มี ไอ จี หรือมี TikTok นะอยากจะเช็คอินตอนนั้นเชิญได้เลยนะคะอ่า รถจอดที่วัดมะเกลือนะคะพี่จ๋าจอดฟรีเนาะเรามีเจ้าหน้าที่ดูแลแล้วก็
เขาประกาศไว้นะครับสำหรับท่านที่นำรถยนต์มานะ
ฟรีเนาะ
รถยนต์มาหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์นะครับ
เชิญได้เลยนะคะจอดไม่ใช่รถยนต์หรือ
ก็ไปจอดได้ที่วัดมะเกลือนะจอดฟรีนะครับ
เนาะจอดที่วัดมะเกลือนะคะ
สำหรับรถส่วนตัวนะ
ที่ที่นำทาง นำรถมาเนาะคุณพี่ไม่รู้ว่าจอดตรงไหนใช่ไหมวัดมะเกลือเลยนะคะจอดฟรีนะจอดฟรีเนาะมีเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยนะไม่ต้องกังวลนะคะ
นี่ก็เป็น ผัดหมี่นะครับ ผัดหมี่ผัดไทย
แล้วก็เดินตรงนะคะ
ตรงนี้เป็นบรรยากาศของเวทีการแสดงนะครับเนี่ยผมมาตอนหัวค่ำอยู่นะครับ
อ่าเชิญเลย เช็คอินไหมคะเช็คอินรับคูปองยี่สิบบาทไปใช้นะเอาไปใช้แทนเงินสด
การแสดงก็ยังไม่เริ่มเลยนะ อันนี้ฟ้าเริ่มมืดนะครับค่อยๆมืดนะ
ใช่ลง story ก็ได้
เป็นช่วงที่คนเริ่มเข้างานนะครับ
ไปปาโป่งมาไม่เอาคูปองไปใช้ต่อเนี่ย
อันนี้เป็นโซนของ
เออเช็คอินก่อนเลยนะ
พวกของเล่นนะครับยิงปืนปาเป้าสวนสนุกชิงช้าสวรรค์
ใช่ เอาไปใช้อีกเอาไปใช้อีก
บ้านลม
ถ่ายรูปในงานตรงไหนก็ได้นะให้เห็นในงานแล้วก็เช็คอินลง story ได้อ่า เช็คอินได้เลยลง story ได้ลงโพสต์ได้นะคะ อ่าเชิญเลยนะคะเชิญเลยนะถ่ายรูปในงานแล้วเช็คอินถนนจอมทองดาวคะนองลงเป็นโพสต์ก็ได้หรือลง story ก็ได้ อ่าทำให้เป็นสอบถามได้คุณพี่สนใจหรือเปล่าถ่ายรูปในงานได้เลยพี่จ๋า เออถ่ายให้เห็นในงานเราแล้วก็เช็คอินลง story ก็ได้อ่าถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวน้องช่วยนะคะอ่าแล้วเดี๋ยวได้คูปองไปเนาะได้คูปองไปใช้แทนเงินสดเลยนะคะ
อันนี้ก็เป็น รถรางนะครับ
เอาคูปองไปใช้แทนเงินสดเนาะใช้ได้ทุกร้านเลยนะคะบางคนพาบุตรหลานมาอยากจะไปเที่ยวโซนสวนสนุกใช่ไหมเอาคูปองไปใช้ได้ไหมใช้ได้อ่าหรือจะซื้อของกินก็ใช้ได้
มองไกลๆนะผมเห็นนะครับตรงนั้นก็เป็นบ้านลมนะ
ราคาถูกเสื้อผ้าต่างๆก็ได้นะคะในร้านหมูกระทะก็ได้
มีคน เต้นอยู่ข้างบนด้วยนะ
ได้ทุกร้านใช้ได้ทุกร้านแน่นอนไม่ต้องกังวลว่าจะใช้
อ่า รอเปิดรอเปิด เขาหาที่จอดรถกันอยู่ คนกำลังเดินทางไปถึงเนี่ย
มีอันนี้ตกกุ้ง
งาน
มันกุ้งหรือปลาเนี่ยนะครับ
กำลังจากวัดอยู่อ่า
ผมว่ามัน กลายเป็นปลาไปหมดแล้วนะ
หาที่จอดรถแป๊บหนึ่ง
เมื่อก่อนก็คงตกกุ้งนะ อันนี้ปลามันจะง่ายกว่านะครับ
แม่ค้า
เป็นตักปลาไปแล้ว
ขายได้แม่ค้า โฆษกขายตั๋วไวกิ้งไม่พูดแล้ว
อันนี้เป็นสติกเกอร์นะอันนี้เป็นสติกเกอร์
ปลาหมึกไม่พูดไปแล้ว รอก่อนรอก่อนตั้งหลักเลย
ที่สำหรับแปะร่างกายนะครับทำเหมือนเป็นแบบสักยันต์อะไรพวกนี้นะ ถัดไปก็เป็นสติกเกอร์แบบธรรมดานะครับ สติกเกอร์แบบนี้ก็ขายสิบบาท เนี่ยแบบนี้แหละนะครับ มาแปะตามร่างกายติดแขนติดขา ติดหน้าก็ได้
เอาคูปองไปซื้อของภายในงานได้เลยนะคุณพี่เนาะคูปองหนึ่งใบเหมือนเรามีตังค์เลยนะคะเอาคูปองไปซื้อ
ถัดมานะครับตรงนี้ คนยังเล่นน้อยอยู่นะครับชิงช้าสวรรค์นะ ก็พอมีนะครับมีคนนั่งอยู่ อันนี้ยังไม่มีคนให้นะ มันก็หิวนะ เห็นกล้องนะครับ เข้ามาหาเลยนะ นั่นนั่นนั่น นั่นหิวจะกินนมนะครับ ยังไม่มีคนให้นมนะ ต้องรออีกหน่อยหนึ่ง นี่ก็เป็นปลาตักนะครับ ปลาตักรู้สึกมีหลายเจ้านะ เจ้านี้เขาขายด้วยนะ ขายด้วยนะครับ ถุงหนึ่งอันนี้ปลาทองมีสองตัวนะ ถุงละห้าสิบบาท นี่ก็เป็นปลากัดนะ เป็นหางยาวนะ ขายอยู่ตัวละสี่สิบบาท ตรงนี้เป็นจุดที่ มีพวกยิงปืนปาเป้าปาลูกดอกนะครับ เยอะมากเลยนะ ก็แบ่งเป็นโซนเลยนะ
พึ่งนะครับแผงพึ่งครับผม เออ
ผมก็อยู่ในจุดที่เป็นโซนเครื่องเล่น เขาแบ่งกันนะครับ มี ร้านอาหาร มี สวนสนุก แล้วก็มีพวกของใช้เสื้อผ้า
ลูกบอลเอายากอยู่ครับ ลูกกระถายครับ เตะกระป๋องตัวนี้ไหมเอากระป๋องนั้นออกเอากระป๋องนี้ไปตั้งเออนั่นนะ อ่ะตัวใหญ่ลูกเล็กครับ อ้าวกระโดดได้หนึ่งตัวครับเลือกเลยจ้าแรงๆลูกแรงๆเออได้ตัวหนึ่งเอาเลือกเอาครับหนึ่งตัวจ้า ตัวไหนก็ได้ลูกเลือกเลยครับเลือกเลยครับเลือกเลยครับ นี่น้องคนนี้ได้แล้วครับผมเลือกเลยลูก
อันนี้ตักไข่นะครับ หนึ่งลูกยี่สิบสามลูกห้าสิบ
เอาเป็นจ้า น้องหมีแล้วก็เป็น อะไรเนี่ยเป็ดนะครับได้ได้ได้เอาเป็ดเนาะ
ก็ถัดจากสวนสนุกนะครับ
นี่อันนี้ขายในหกสิบบาทเนาะ
ก็เป็นร้านขายพวกของใช้เสื้อผ้า
ครับผมถ้าผู้ใหญ่นะครับหนึ่งลูกหกสิบเลย
นี่ขายเกงยีนนะครับถูกๆเลยตัวละยี่สิบบาท
เอาเนาะลูกเอาหนึ่งตัวนะพี่ สีฟ้าลองดูลองดูไม่ต้องซื้อมั่นใจก็เล่นผมมันเป็นเกม เล่นกันสูงพี่
เขามีทุกอย่างนะครับ
แบบนี้คือได้หนึ่งตัว
มีเป็นเสื้อเป็นกางเกงยีน
เอาอีกรอบไหม สี่สิบบาทแล้วลดได้เอา แล้วตัวนี้พี่ลดให้อันนี้ไม่ต้องทอนนะแม่
รู้สึกว่ากางเกงจะเยอะนะครับกางเกงขาสั้นขายาว
นี่ไม่ต้องทอนนะโอเคไหม สองลูกก็ได้ตัวเล็กนะครับสองลูกหกสิบได้ตัวเล็กนะครับ อันนี้
อันนี้เป็น
ได้แล้วตัวนี้ลุกไปอ่ะตัวใหญ่ตัวโม่ให้
ชุดเหมือนเอี้ยมนะครับ
อ่าตัวโม่เลย
ก็ยี่สิบบาท
เฮ้ยอ่าแบบนี้จบเกมครับไม่ได้ครับจะให้กระป๋องจบ
กางเกงตัวละยี่สิบบาท
ใช่ครับ ใช่
ทุกตัวยี่สิบ
อ่าลองมาใหม่ นี่จะซื้ออะไรก็เลือกเลยนะ
สวัสดีครับ เชิญท่านครับมาอุดหนุนกันได้ครับ จอมทองซอยหนึ่งครับ
เออ
กางเกงยีนตัวละยี่สิบบาททุกตัว เชิญได้เลยครับ เชิญมาอุดหนุนกันครับ
ได้ไหม
ยี่สิบหกถึงวันที่เจ็ดตุลา สิบสองวันสิบสองคืนครับ
ยี่สิบบาททั้งร้าน
ยี่สิบบาททั้งร้าน กระโปรงกางเกงทุกตัวยี่สิบ
อันนี้เสื้อผ้าแฟชั่นนะครับ อันนี้ก็ หนึ่งร้อยบาททางร้าน เสื้อผ้าของใช้นะครับ ก็เป็นร้านที่ มีสินค้ามากๆเลยนะ แบบลงกันแบบเต็มเลย ลงกันแบบเต็มที่นะครับ อันนี้ก็ขายแหวนสแตนเลสนะ
แหวนสแตนเลส
เป็นแบบออกแนวแบบ heavy หน่อยนะ heavy หน่อยนะครับ เป็นหัวกะโหลกก็มีนะ เป็นรูปหัวกะโหลกนะครับ เป็นคล้ายๆเพชรนะ ก็เลือกดูกันนะครับ กระเป๋าก็มี กระเป๋าถือ กระเป๋าใส่เงิน กระเป๋าสะพายก็มีนะครับ เสื้อผ้ามีกางเกงมีเกงยีนก็มี
อันนี้ตัวละร้อย
อันนี้ถัดมานะครับ อันนี้มีตัวละหนึ่งร้อย ร้อยห้าสิบบาท ร้านนี้ก็มีอยู่สองราคานะครับ หนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เค เอส เสื้อผ้า แฟชั่น ราคาหนึ่งร้อยนะครับ นี่ก็เป็นรองเท้า แต่ละร้านก็ลงสินค้ากันเยอะนะครับ ลงแน่นร้านเลยนะ มีให้เลือกมากมายนะครับ รองเท้านี่ก็เยอะเลยนะ ของผู้ใหญ่และของเด็กๆตัวเล็ก หนึ่งร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็เป็น กางเกงนะ นะครับเป็นกางเกง แล้วตรงนี้ก็เป็นเสื้อยืด ร้านส่วนใหญ่ก็ขายไม่เกินหนึ่งร้อยนะครับ ราคานี้ก็ถือว่าจะไปได้เร็วนะ ถ้าเลยไปสักสองร้อยขึ้นไปเนี่ยก็เริ่มจะขายยากขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะขายอยู่ในราคานี้นะ ไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านขายสินค้าราคาสิบบาทมีทุกอย่างเลยนะ เครื่องใช้ในครัวเรือน กิ๊บหนีบผม โบผูกผม เครื่องเขียนนะครับดินสอปากกายางลบไม้บรรทัด อันนี้ก็เป็นสมุดฉีก ทั้งหมดนี่ก็สิบบาททั้งหมดนะครับ ทุกชิ้นสิบบาท อันนี้ก็เป็นพวกปากกานะปากกาต่างๆนะครับ อันนี้เป็นหมูกรอบนะหนึ่งร้อยบาทนะครับ ด้านขวานี่ก็เป็นยำนะ มีปูม้ามีตัวละสามสิบแล้วก็ตัวเล็กหน่อยก็ยี่สิบบาท อันนี้เป็นหมูทอดนมสดนะครับ อันนี้เป็นกระดูกอ่อน ทอดนมสด ด้านนี้นะครับกระดูกอ่อนทอดนมสด หมูทอดนมสด น้องอิง
น้องอิง อันนี้เกาลักนะญี่ปุ่นร้อยยี่สิบ
อันนี้เป็นเกาลักนะครับ
เกรดเอเอร้อยสี่สิบ
ญี่ปุ่นก็ร้อยยี่สิบบาทนะถ้าเกรด เอ เอ เลยก็ร้อยสี่สิบบาท อันนี้ถัดมาเป็นกะละแมนะครับ มีหลายรสชาตินะมี แบบใบเตยก็มีนะครับ เขาเขียนไว้นะมี หน้าอะไรกะละแมนะครับรสชาติ อันนี้ก็โป้งเหน่ง โป้งเหน่งก็จะไปคู่กับ ขนมเบื้อง อันนี้เป็นหอยแครงลวกนะโอ้โหตัวใหญ่มากเลยนะครับโลเลยร้อยยี่สิบห้าบาท อันนี้ตัวใหญ่เลยนะ หอยแครงนะครับ ลวกฟรีนะ นะครับก็ลวกให้ฟรี ถัดไปนะครับตรงนู้นก็เป็นปลาไข่ ก็แบ่งเป็น ซอยๆแบบนี้นะครับเข้ามาด้านในนะ มี ของกินแล้วก็ของใช้นะครับก็แบ่งกันเป็นซอยเลยเดินสบายนะ ฝนตกก็ไม่มีปัญหานะครับด้านบนเป็นเต็นท์ด้านล่างก็ปูพื้นด้วยผ้าใบ แบบนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะครับเดินแบบสบายใจเลยนะ เนี่ยด้านบนเป็นเต็นท์นะครับด้านล่างมีผ้าใบ อันนี้เป็น กล้วยปิ้ง กล้วยปิ้งสิบบาท อันนี้เป็นพิซซ่านะครับขายชิ้นละสิบบาทเท่านั้นนะ ก็ทำเยอะนะครับขายเรื่อยๆนะว่าราคาไม่แพงนะครับ แบ่งเป็นชิ้นๆแบบนี้ ก็ขายอยู่หลายหน้าเลยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ของเทศกาลอาหารอร่อยลิ้นนะ จัดวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนะครับจนไปถึงวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด หลังลงคลิปก็ยังเหลืออีกหลายวันนะครับ ก็สนใจไปเที่ยวกันได้นะ รายละเอียดรถเมล์ที่ผ่านก็แจ้งไว้ด้านล่าง รถยนต์ก็สามารถไปจอดได้นะครับมีที่จอดรถไว้ให้ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าในใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ